ครับลูกนี้ได้เตะมุมครับ
เป็นลูก corner นะครับ ทางด้าน ฝั่งซ้ายนะครับของ ทีมห้องภาพศิลป์นะครับ บางกะดีนะครับ จะได้เตะครับไอ้ทะเลบกนะครับ
ทะเลบกนะครับไม่ใช่บางกะดีนะครับ เลบกโยนไปโอ้โหลูกนี้มงผิดครับเบอร์สิบห้ามงผิดไปนิดเดียวครับ ห้องภาพศิลป์ได้บอลแทงมาให้เพื่อนเบอร์สิบเอ็ดเบอร์สิบเอ็ดกลับได้แล้วแล้วตัวกลับตัวได้แล้วจ่ายทะลุช่องได้หรือเปล่าทะลุช่องได้หรือเปล่าจ่ายมันติดอยู่ครับยังติดอยู่เบอร์
เบอร์สิบเตะออกนะครับ
สิบเคลียร์ออกด้านหลังเป็นลูกเตะมุมครับ
ดู ดูทีมวานะครับ ทีมเต็งหนึ่งนะครับ ทะเลบกนะครับ ในรายการนี้นะครับ เป็นลูกเตะมุมทางด้านกลับขวานะครับของทาง ห้องภาพศิลป์นะครับ จะเตะโดยเบอร์สิบนะครับ เบอร์สิบให้สัญญาณเพื่อนนะครับ กรรมการเป่านกหวีด เตะโด่งเข้าไปโอ้โหยังคุกคิกเตะข้ามคานนะครับ ลูกนี้เป็นลูก corner นะครับ
เตะมุมอีกครั้งนึงครับทางกาบซ้ายครับ
ตอนนี้เปลี่ยนฝั่งเตะนะครับ เบอร์แปดนะครับ ทางด้านฝั่ง ซ้ายนะครับ จะเตะขึ้นจะเตะฝั่งประตูขึ้นมานะครับ เป็นลูก corner นะครับ กรรมการให้สัญญาณนะครับ เตะโด่งย้อย
ไปครับโอ้โหลูกนี้ขึ้นมงไม่ทันครับ ผ่านหน้าประตูออกไปนะครับ
เป็นลูกตั้งเตะออกจากหน้าประตูนะครับ ปากประตูของ ทะเลบกนะครับ ดูเบอร์เจ็ดนะครับ เบอร์เจ็ดดูทักษะดูข้อเท้านะครับแหม
ไม่ได้นะครับตอนนี้ออกไปทางด้านซ้ายด้านซ้าย ยังล็อกบอลดึงรอเพื่อนอยู่ครับจ่ายเข้ามากลางให้เบอร์สิบเบอร์สิบทำยังไง เบอร์สิบปล่อยให้เพื่อนครับ เพื่อนโดนแย่งบอลยังขกขิกอยู่โดนแย่งบอลไปแล้วนะครับยังได้อยู่ห้องภาพศิลป์ลูกนี้ออกไปแล้ว
เป็นลูกทุ่มนะครับของทะเลบกนะครับ ทางด้านกลับซ้ายนะครับ เบอร์ห้าจะได้ทุ่มนะครับ เบอร์ห้าทุ่มให้เบอร์เก้าเบอร์เก้าเบอร์เก้าครับคุกคิกคุกคิกเบอร์เก้าแทงบอลไปข้างหน้าครับ ยังไม่ผ่านกองหลังของ ห้องภาพศิลป์นะครับเพราะโดยเบอร์สิบเอ็ดเบอร์สิบเอ็ดได้บอลนะครับ เบอร์สิบเอ็ด
โอ้โหเฉียดเสาไปหน่อยเดียวครับลูกนี้
เป็นบอล นักเรียนนะครับ อายุ เจ็ดถึงสิบ ขวบนะครับ รายการปัญญทรัพย์ มีนบุรีสี่เศร้าครับครั้งที่หนึ่งนะครับ มีบอลรายการดีๆนะครับเรียนเชิญท่านผู้ปกครองนะครับ ที่กำลังเดินทางมารับบุตรหลานนะครับ นั่งชมฟุตบอลก่อนนะครับ
เห็นเป็นลูกตั้งเตะจากเขตประตูของทะเลบกนะครับทะเลบกมองเพื่อน จุดพลุโด่งมากลางสนามโดนดักไว้ได้ที่ห้องภาพศิลป์ห้องภาพศิลป์แต่บอลให้เพื่อนได้ได้ไหมจิ้มบอลมาให้เบอร์ห้าเบอร์ห้าไปให้เบอร์สิบเอ็ดเบอร์สิบเอ็ดโดนสกัดไว้ได้นะครับ ทะเลบกโยนกลับมา
เบอร์เก้าครับเบอร์เก้าทำไงครับ
เก้า ทำไงครับโดนยังแย่งบอลกันอยู่บอลเลยมากลางสนามนี่เบอร์ยี่สิบเบอร์ยี่สิบตวัดไปให้เพื่อนไม่ได้ไม่ทันลูกนี้โยนออกด้านข้างเลยไปหน่อยครับ
เป็นลูกตั้งเตะนะครับจากปากประตูนะครับของ ทีมทะเลบกนะครับ เบอร์เจ็ดโยนครับโอ้โหเบอร์สิบห้าครับดูเบอร์นี้ครับเบอร์สิบห้าครับ
จบโด่งมา เบอร์ห้า ทันหรือเปล่า
โอ้เตะออกครับ สิบห้าครับเป็นการทุ่มนะครับฝั่งขวานะครับ ทุ่มมาแล้วนะครับ
บังบอลอยู่กับเบอร์สิบบังบอลโอ้โหแข็งแรงมากครับลูกนี้ได้ฟาวครับ
เป็น
ได้ฟาวเปล่า
ลูกตั้งเตะนะครับของทีมทะเลบกนะครับ ดูเบอร์เจ็ดนะครับเบอร์เจ็ดจะเปิด ฟรีคิกเข้าไปนะครับ
ลูกนี้สามารถ เป็นประตูได้นะครับลูกนี้โยนมาหน้าประตูลูกนี้ทำไงเนี่ยเรียบร้อยหรือเปล่าโอ้โห
เฉียวออกไปนะครับ
ลูกนี้ผู้รักษาประตูอุตส่าห์เป็นหมูบินแล้วนะครับลูกนี้
ดูนะครับดูการยืนนะครับจะมีตัวชนหนึ่งตัวนะครับแล้วก็ตัวรับหนึ่งตัวนะครับนี่เป็นการยืน ในระบบบอลเจ็ดคนนะครับ
ห้องภาพศิลป์จะได้ตั้งเตะขึ้นมานะครับ จากเขตประตูของตัวเอง สัญญาณนกหวีดกรรมการดังขึ้นจุดพูมายาวนะไม่หลุดครับลูกนี้เลบกดักไว้ได้ ลูกนี้สกัดออกข้างไปทะเลบกได้ทุ่มครับ
เบอร์ เบอร์ห้าจะได้ทุ่มนะครับทางด้าน ซ้ายมือนะครับทุ่มมาให้กับเบอร์สิบเบอร์สิบตวัดบอลเบอร์นั้นบอกขอผูกรองเท้าก่อนได้ไหมอ่าไม่ฮะยันนะครับ
ลูกนี้กรรมการ บอกว่าฟาวล์นะครับลูกนี้ ใช้เท้ายันนะครับ ลูกฟุตบอลมุดเข้ากระโปรงหายไปแล้วครับตอนนี้
สีม่วงจะได้ทุ่มนะครับ เอาวางบอลนะครับกรรมการบอกวางบอลเป็นลูกฟาวล์นะครับ ได้ตั้งเตะมานะครับ
ห้องภาพศิลป์ได้ตั้งเตะลูกกินเปล่าครับโยนไป
ยังลุดเบอร์สิบห้าครับเบอร์สิบห้าได้บอลกระชากยังไม่หลบยังไม่ผ่านยังไม่ออกนะครับ
ฟาวดักไว้ได้ครับลูกนี้ เบอร์สิบห้าล็อกหลบคือบอลหลอกล่ออยู่จ่ายไปให้เพื่อน
เบอร์สิบได้บอลครับ
ให้เบอร์สิบเบอร์สิบได้บอลล็อกมาให้เบอร์สิบห้าชิงบอลกันดีมากครับลูกนี้ไปเบอร์สิบอีกครั้งไม่ทันครับจับบอลไม่อยู่ได้เบอร์สิบสามตัดบอลได้ทะลุไม่ผ่านเหมือนกันครับ ดักบอลได้ครับ ยังขุกขิกแย่งบอลกันอยู่ครับ
เบอร์ห้าครับเตะเบอร์เจ็ดบอกยัง
เบอร์เจ็ดครับอ้าวหลุดแล้วครับยิงได้หรือเปล่า
โอ้
ลูกนี้ไม่เต็มข้อลูกนี้
ครับแม่
ไอติมอร่อยปะ นี่ไอติมไป ซื้อไอติมไปลูกปะข้างใน ไอติมไอติม
แล้ว
ทีม
ตัวสุดท้ายครับเบอร์เจ็ดจะได้ตั้งเตะสิครับ
ไปป่ะ
ดูการวางบอลนะครับ
ลอยเท้าอัดเต็มหลังเท้า ยังสกัดไว้ได้ครับห้องภาพศิลป์เบอร์สิบเอ็ดได้บอล
ไม่เอา
ได้บอลทำไงจิ้มบอลหลบหลุดหรือเปล่าไม่หลุดเบอร์เจ็ดตัดไว้ได้อีกแล้วครับอีกแล้วครับเบอร์เจ็ด
เดี๋ยวแบตจะหมดหลุดแล้วเนี่ย
ออกมาถึงเขตผู้รักษาประตูรับได้สบาย โยนโด่งมากลางสนาม จับบอลมาอยู่ครับลูกนี้มาถึงเบอร์สิบสามยังได้บอลอยู่เบอร์สิบสามแทงบอลให้เพื่อนมาทางหน้ากลับขวากลับขวาจับบอลจับบอลแล้วทำไงทำไงจ่ายให้เพื่อนไปต่อครับลูกนี้ ลูกนี้จะได้หรือเปล่าทะลุไปแล้วเอ้าหลุดแล้วครับลูกนี้ล็อกเข่าขวาไม่ได้โอ้โหลูกนี้กะยิงไกลครับ สับกลางให้เพื่อนครับลูกนี้จับไม่อยู่คืนมาให้เบอร์ห้าเบอร์ห้าทำไงยิงอัดทันที ได้ลูกทุ่มครับลูกนี้
คู่ต่อไปนะครับ คู่ต่อไปนะครับปัญญทรัพย์นะครับกับ ห้องภาพศิลป์นะครับ
เบอร์ห้ายิงสวนกลับทันทีครับ ได้บอลทะเลบกเปิดออกด้าน
ถ้วยครับดูถ้วยครับดูถ้วยครับถ้วยครับอ่าระวังถ้วยไว้อย่างเดียวนะครับเดี๋ยวถ้วยพังนะครับ
ห้องภาพศิลป์สกัดไออัดแล้วครับตอนนี้จะได้ทุ่มครับ โดนบล็อกไม่ได้โดนทะเลบก
เป็น ยกเวลุทุ่มนะครับของทีมทะเลบกนะครับทะเลบกทุ่มครับไม่เบอร์สิบห้าเบอร์สิบห้าโดดไม่ถึงครับลูกมันสูงเกินนะครับ เบอร์สิบสับเบอร์สิบเตะครับ เบอร์สิบใช้หัวครับใช้หัว
โอ้ทักษะดีมากครับลูกนี้
เบอร์สิบห้าครับ ดูเบอร์สิบเบอร์
ห้องภาพศิลป์ยังได้อยู่จ่ายบอลมาให้เพื่อนเบอร์ห้าเบอร์ห้าดึง โอ้โหโดนสกัดไปได้ครับคุกคิกอยู่
เบอร์สิบห้าคว้าโอ
เบอร์สิบห้าโอ้โหกระชากจังหวะกระชากชอบมากเลยครับ
ต่อไปคันนี้คิดเร็ว
ห้องภาพศิลป์สกัดบอลได้เบอร์ยี่สิบดักไว้ได้อยู่ทำไงหัวมงมงแล้วมงอีก จุดผู้ยาวโด่งไปกลางสนามเบอร์ห้าทำไงปุ๊บตุ่มโอ้โหลูกนี้กะว่าจะให้ เสียบทะลุเบอร์สิบห้าไปแล้วครับจิ้มหลุดไปแล้วยิงได้หรือเปล่าไม่ใช่ยิงยิงเลี้ยว
สิบห้า
สวยงามมากเบอร์สิบห้าครับ
ทำประตูได้ครับในนัดนี้นะครับโอ้โห
จิ๋วแต่แจ๋วครับตัวนี้ครับ
เล่นดีมากครับในครึ่งเวลาแรกก็เล่นดีนะครับเบอร์สิบห้าครับจากทะเลบกนะครับ
มาจากสโมสรที่สเปนนะครับคนนี้
ได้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 ทะเลบกไม่ทางนู้นทะเลบกนะเว้ย ไม่ใช่
มี
ห้องภาพศิลป์ได้เคลียร์ยิงไกลทันที
เตะอัดหน้าครับ
ล็อกหลบได้หรือเปล่าครับโอ้โหโรนัลโดครับโรนัลโด
มี
ตัดบอลไปให้กลางโดนสกัดได้อีกแล้ว
รายการนี้มีดาวซัลโวสูงสุดด้วยนะครับเป็นถ้วยรางวัลนะครับ
เบอร์สิบสามได้บอลครับห้องภาพศิลป์กระชากบอลเข้ามาด้านซ้าย
พร้อมเงินรางวัลห้าร้อยบาทนะครับ
เจอดักไว้ได้
ดาวซัลโวสูงสุดในรายการนี้นะครับเอาครับ
ห้องภาพศิลป์เอาแล้วครับไปอีกแล้ว
เบอร์เก้าผู้สาประตูใส่มือ
ทำไง ไปเลยเฮ้ยเลยมาไม่เข้าครับโอ้โหครับลูกนี้ ถ้าจะเข้าก็เข้าทั้งโกทั้งลูกฟุตบอลนะครับลูกนี้ แย่งบอลกันอยู่ห้องภาพศิลป์ได้บอลดึงบอลหลบดึงบอลหลบแทงบอลทะลุได้หรือเปล่ายังได้อยู่ยิงไกลทันทีโอ้โหโดนบล็อกไว้ได้ สวนกลับเร็วเหมือนกันครับทะเลบก รอตั้งรับดีๆแล้วก็สวนกลับเร็วลูกนี้กระโดดมาอีกแล้วมาอีกแล้วโอ้โหโดนสกัดทิ้งออกด้านข้าง
เป็นลูกทุ่มนะครับลูกนี้นะครับในรายการนี้นะครับดาวซัลโวสูงสุดนะครับจะได้รับถ้วยรางวัลนะครับหนึ่งถ้วยนะครับพร้อมเงินรางวัลห้าร้อยบาทนะครับ คนที่ทำประตูได้มากนะครับในทัวร์นาเมนต์นี้นะครับ
ห้องภาพศิลป์โยนโด่งมาออกด้านข้างหรือเปล่าครับ เลบกได้ทุ่ม เบอร์สิบทุ่มเข้าไปโดนมงไว้ได้ ได้แล้วครับตอนนี้ห้องภาพศิลป์จะได้ลูกจะได้คืนสักประตูหรือเปล่ามาดูกันลูกจังหวะนี้ครับยังวนรอเพื่อนอยู่คืนหลัง โดนดักไว้ได้ เบอร์สิบแทงทะลุให้เบอร์สิบเอ็ดเบอร์สิบเอ็ดทำไงครับทันหรือเปล่าไม่ทันครับลูกนี้โอ้โหเสียดายครับ
โอ้โหสูงเกินไปดิ อ๋อรู้แล้ว
อ๋อลูกนี้ออกไปก่อนครับ ตอนนี้ห้องภาพศิลป์ได้ทุ่มครับ จากทางด้านซ้าย ทุ่มกลับหลังมาให้เพื่อนเพื่อนทำยังไงโดน จุดผู้โด่งมาโอ้โหนาทีทองสุกแก้วของเราครับมงสกัดไว้ได้
ที่ทองสุกแก้วครับ
ไปแล้วครับโอ้โห
โอ้โหนี่คือดาวดาวซัลโวสูงสุดครับเตะสูงครับ
ลูกใบไม้ร่วงครับลูกนี้
ดาวซัลโวสูงสุดนะครับ
นกอยู่ในรังตื่นเลยครับลูกนี้
ไปเอามาจากไหนอ่ะ
ผู้รักษาประตูทะเลบกบอกว่าโอ้เหงาเหลือเกินนะครับไม่ได้รับเลยนะครับตอนนี้
มีสี่รถอ่ะ
เบอร์เจ็ดนะครับ
วันนี้อากาศดีนะครับอย่างน้อยๆฝนก็ไม่ตกนะครับวันนี้
แต่คนจะหมด
โยนยาวนะครับให้กับเบอร์สิบห้าเบอร์สิบห้าบอลสวยครับบอลครับไปแล้วครับโอ้
จังหวะการลงบอลครับ เรียบร้อยครับจริงๆเต็มคอ
เบอร์สิบห้าครับ สอง
มีรถอะไรบ้างอ่ะ
สองลูกครับในทัวร์นาเมนต์เดียวครับโอ้เบอร์สิบห้าครับจิ๋ว
สองคนเดียวครับตอนนี้
แล้ว
แต่แจ๋วนะครับนักเตะเขมรนะครับคนนี้นะครับกัมพูชานะครับมาจากประเทศกัมพูชาเพิ่งจะกลับจากซีเกมนะครับ
ทางไปกันครับ
ชื่อครับชื่อ
ดูดิเพื่อกันแยกทางอยู่เพื่อไปเอาไอติมกันครับ
เตยลำบองครับคนนี้
เตลำบอง อนาคตไกลนะครับไกลผู้ไกลคนนะครับตอนนี้ โอ้เล่นดีจริงๆนะครับตอนนี้
เบอร์สิบเอ็ดได้บอลของห้องภาพศิลป์ไปแล้วครับจะได้สักคืนสักประตูหรือเปล่า
เบอร์สิบเอ็ดไปเองยิงไกล
ไปเอง โอ้โห
ฉลับครับตรงนี้ผู้รักษาประตูฉลับออกนะครับ
ได้ลูกเตะมุมครับ
ฉลับฉลับฉลับโอ้โห
มีการเปลี่ยนตัวครับทะเลบกเอาเบอร์สี่ลงไปแทน
คนภาค พูดภาษาไทยด้วย
เบอร์สี่บอกเบอร์สิบห้าบอกมาพักก่อนนะครับเบอร์สิบห้าบอกยังมีอีกสามแมตช์นะครับ
ฉลับฉลับ ฉลับ ฉลับ
ตอนนี้เริ่มเก็บ
สั่งไอติมเนี่ย มาเร็ว
ตัวจริงไว้แล้วนะครับเพื่อว่าเจอแมตช์ต่อไป
เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวให้เล่น
นักกีฬานะครับแล้วก็นักเรียนนะครับมีไอติมกินมีไอติมแจกนะครับวันนี้นะครับที่โรงอาหารนะครับนักเรียนไปทานไอศกรีมได้นะครับในวันนี้นะครับนักกีฬากับนักเรียนนะครับ
คุณพ่อไอติมไหมครับ เอาไอติมมาเผื่อคุณพ่อเลยสองแท่ง ของมาสเตอร์ด้วยของพ่อ ไม่เอาเหรอครับคุณพ่อครับ ไปพี่เร็ว
ห้องภาพศิลป์จะได้เตะมุมครับ
เอาให้มาสเตอร์มา
จากทางด้านขวา
เดี๋ยวได้บุญลูก อันนี้ส่งจะส่งถึงตัวลูกเอง
มีของโดนเข้าไปนำตัวเชื่อมาครับ
มีของขายครับตัว ครับยังไง
โอ้โหทำอะไรไม่ได้ครับ
ไม่ ยังไม่ผ่านครับเบอร์สิบยังไงตั้งลำโอ้หัวหน้าแข้งเพื่อนครับโอ้หัวหน้าแข้งครับ
ยังตั้งลำอยู่ ยิง ไม่ได้ลูกนี้ฟาวโอ้โห
ดิ้นเลย
นี้
ดิ้นเลยครับลูกนี้
โอ้ดิ้นนะครับตอนนี้ โอ้ดิ้นเหมือน
เจ็บครับเจ็บครับอันตรายครับ
โอ้ใจเย็นครับนักกีฬาออกมาครับไม่ต้องไปมุงนะครับเดี๋ยว
สตาฟโค้ชครับ
ไม่เจ็บมากนะครับ โอ้ดิ้นเลยนะครับชักเลยครับ นักกีฬาแข็งแรงเยอะนะครับไม่เจ็บนะครับ แค่คันๆนะครับเหมือนไฟช็อตนะครับ
นักกีฬานึกในใจลองมั่งไหมล่ะ
ตอนนี้ครับ ตอนนี้หันตูดทำไมครับอ๋อตั้งกำแพงนะครับ
กลัวเป็นหมันนะครับตอนนี้กำแพงกลัวเป็นหมัน
อ๋อตั้งกำแพงนะครับ ปิดไว้ดีนะครับอย่าเป็นหมันตอนเด็กนะครับ
ฟังสัญญาณนกหวีดนะครับตอนนี้ลูก จะได้คืน
กำไว้ดีนะครับ
จะได้คืนสักประตูหรือเปล่าเรามาดูกัน
ลูกสูตรลูกสูตร
ปิดไว้ดีครับหน้าหนาวครับมันยิ่งหดนะครับปิดไว้ดีครับ
ลูกสูตร
มินยืออยู่กันสองคนครับเบอร์เจ็ดกับเบอร์หกใครจะยิง
ปิดครับโอ้ทันทีลงนี้ใส่เข้าโอ้ยจำเลย โอ้รถถังมึงจะลงไปครับโอ้รถถังครับตรงนี้
รถถังฝั่งทนมาอีกคันแล้วโอ้โหโดนสกัด
ไปครับไป
ไปนะ
เปิดอาแล้วครับโอ้เลยเดียวครับ
เอาไปครับ เวลูนี่
มาแล้วครับมาแล้วได้ยังไงได้ยังไงได้ยังไงกดเย่เข้า
ไปเลย เอาไปครับเปลี่ยนสกอร์ด้วย พี่พีคครับพี่พีคคนไหนครับ
ชื่อเขานะครับ
พี่พีเปลี่ยนสกอร์
ผิวลมนะครับตอนนี้ยิงไปแล้วนะครับ
สี่ประตูต่อศูนย์ครับตอนนี้
ไปเอาไอติมมา
โอ้โหบอกว่าอย่ายิงเยอะอย่ายิงเยอะนะครับเดี๋ยวไม่ให้กลับบ้านนะครับยิงเยอะนะครับแม่
สี่ศูนย์
ยิงเยอะกันจริงๆนะครับพอแล้วครับ
นี่ลายมือเหรอลูก
สี่ลูกครับ
ไปตั้งเขียน
สัญญาณนกหวีด
มันไม่เห็น
ยังพอ
ยิง
เลยอ่ะ
มีเวลา
โยนผู้สาประตู
ไปนะ ทะเล
รับโอ้ผู้สาประตูสบายหมดเวลาการแข่งขันครับ
หมดเวลาการแข่งขันครับ
คุณแม่งเลว
นักกีฬา